สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ หลังจากที่เราได้ทำแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดห้า กันไปแล้วนะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเรื่องการวัดน้ำหนักเป็นขีดนะคะ อ่า นี่คือการวัดน้ำหนักเป็นขีด จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อ่า ข้อหนึ่งเขาบอกว่าขีดเครื่องหมายถูกในช่องว่างที่สิ่งของมีน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม อ่า สิ่งของมีน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมหมายความว่าอะไร หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีดนะคะ และหนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม ดังนั้นน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมเราก็ต้องดูว่าอันไหนที่เข็มชี้ที่เลขหนึ่งนะคะ หรือเมื่อไปถึงเลขหนึ่งเนี่ยมันก็จะเท่ากับสิบขีดนั่นเอง อ่ะ อันไหนที่เข็มชี้ที่เลขหนึ่งคะ ระหว่างองุ่นกับกล้วย องุ่นเนี่ยบอกน้ำหนักได้เท่าไหร่คะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูองุ่นนะคะ องุ่นเนี่ยเข็มไปชี้ที่ตัวที่เป็นขีดนะคะ ซึ่งน้อยกว่าหนึ่งกิโลกรัม อ่ะ จะเป็นกี่ขีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด องุ่นนะคะ หนักแปดขีด ต่อมา มาดูที่กล้วยนะคะ อ่า กล้วยเข็มชี้ที่เลขหนึ่ง ซึ่งทำให้เรารู้อยู่แล้วว่าหนักหนึ่งกิโลกรัม ทีนี้เรามาดูนะคะว่าเป็นสิบขีดจริงหรือเปล่า ที่ครูกิ๊กบอกว่าสิบขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม อ่า ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ดังนั้น สิบขีด จึงเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมจริงๆนะคะ ดังนั้นเขาให้เราเติมเครื่องหมายถูกลงในข้อที่เป็นหนึ่งกิโลกรัม เราก็เติมเครื่องหมายถูกลงตรงนี้เลยค่ะ ต่อมาข้อสองเขาบอกว่าให้เราขีดเครื่องหมายถูกในช่องว่างที่สิ่งของมีน้ำหนักมากกว่าหนึ่งกิโลกรัม มากกว่าหนึ่งกิโลกรัม หมายความว่าอะไร หมายความว่าเข็มที่ชี้นะคะ ต้องเลยเลขหนึ่งออกมานะคะ อ่ะ อย่างเช่นลำไย ลำไยหนักเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม หรือสิบขีดนะคะ อันนี้ไม่มากกว่านะคะ แต่อันนี้มันเป็นเท่ากับนะคะ ต่อมา ส้มโอ ส้มโอ เข็มมันเป็นยังไงคะ เข็มมันเลยเลขหนึ่งมาแสดงว่ามันมากกว่าหนึ่งกิโลกรัมนะคะ แล้วมันมากกว่าหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยมันหนักเท่าไหร่ อ่ะ เราก็นับเลยนะคะ หนึ่งขีด สองขีด สามขีด สี่ขีด ห้าขีด หกขีด เจ็ดขีด แปดขีด เก้าขีด สิบขีด สิบเอ็ดขีด สิบสองขีด สิบสามขีด สิบสี่ขีด สิบห้าขีด ดังนั้นส้มโอหนัก สิบห้าขีด อ่ะ จะเห็นได้ว่ามันเลยเลขหนึ่งมา อ่ะ ก็จะเป็น ถ้าเมื่อถึงหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งกิโลกรัมนะคะ แล้วเลยมาอีกเท่าไหร่คะ นี่นะคะ เลยมาอีกห้าขีดก็จะเป็นหนึ่งกิโลกรัม ห้าขีดนะคะ ซึ่งมันมากกว่าหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบส้มโอมากกว่าหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ต่อมาข้อสาม ข้อสามเขาบอกว่าเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างที่สิ่งของมีน้ำหนักน้อยกว่าหนึ่งกิโลกรัม น้อยกว่าหนึ่งกิโลกรัมคือเข็มจะต้องไม่ถึงเลขหนึ่งนะคะ เข็มที่ชี้บอกน้ำหนักเนี่ยจะไม่ถึงเลขหนึ่งนะคะ ก็คือจะอยู่ระหว่างศูนย์ไปถึง เก้า ขีดนะคะจะอยู่ระหว่างศูนย์ไปถึงเก้าขีดหรือว่าอยู่ระหว่างศูนย์ไปถึง หนึ่งกิโลกรัมนะคะแต่ว่าถ้าถึงหนึ่งก็คือไม่เอานะคะจะต้องน้อยกว่านั้น มาดูมะเขือเทศมะเขือเทศหนักเท่าไหร่ มะเขือเทศหนักหนึ่ง สอง สาม สี่มะเขือเทศหนักสี่ขีดซึ่งไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมนะคะแสดงว่ามะเขือเทศเนี่ยเป็นยังไงคะน้อยกว่าหนึ่งกิโลกรัมนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ขีดมะเขือเทศนะคะ ทีนี้เงาะเงาะหนักเท่าไหร่คะเงาะหนักหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยมันเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมนะคะไม่ได้น้อยกว่าเพราะฉะนั้นข้อนี้เราไม่ขีดนะคะทีนี้คุณครูบอกอะไรเขาบอกว่า ถ้าเข็มชี้น้ำหนักไม่ตรงกับตัวเลขที่แสดงน้ำหนัก เป็นกิโลกรัมจะอ่านว่าอย่างไรอ่ะเราจะอ่านว่าอย่างไรล่ะอย่างที่ครูกิ๊กบอกนะคะว่าถ้าไม่ถึงเลขที่เขาบอกเป็นกิโลกรัมเราก็อ่านว่าเป็นขีดนะคะอย่างเช่นเรามาดูที่หน้านี้นะคะเขาบอกว่าให้เราอ่านน้ำหนักเป็นขีด ข้อนี้นะคะเข็มชี้ที่เลขหนึ่งเลขหนึ่งเท่ากับกี่ขีดคะ อ่าเลขหนึ่งเท่ากับกี่ขีดเราก็นับนะคะหนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดห้าขีดหกขีดเจ็ดขีดแปดขีดเก้าขีดสิบขีดดังนั้นวุ้นเส้นหนักสิบขีดนะคะ หรือ หรืออะไรคะเมื่อถึงเลขหนึ่งแสดงว่าเป็นหนึ่งอะไรคะ หนึ่งกิโลกรัมนะคะก็คือหรือหนึ่งกิโลกรัมอ่าสิ่งที่เราต้องจำได้คือสิบขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมนะคะต่อมา มะเขือเทศอ่ะมะเขือเทศก็อยู่ที่ หนึ่งขีดนะคะดังนั้นมะเขือเทศหนัก หนึ่งขีดอ่า เราสังเกตดูนะคะว่าคุณครูเริ่มนับจากขีดไหนคุณครูไม่ได้นับจากขีดที่เป็นศูนย์นะคะคุณครูนับจากขีดที่ถัดมาจากศูนย์นะคะเป็นหนึ่ง อ่ะทีนี้ มะเขือยาวมะเขือยาวหนักเท่าไหร่นะคะเราก็เริ่มนับนะคะก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแสดงว่ามะเขือยาวหนักห้าขีดนะคะ ต่อมา แตงกวาแตงกวาหนักเท่าไหร่คะอันนี้เราจะเห็นได้ว่าเข็มนะคะไม่ได้ชี้ที่เลขหนึ่งแสดงว่าไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมนะคะเรามานับนะคะเริ่มที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแสดงว่าแตงกวาหนักเก้าขีดนะคะ อ่ะต่อมาเขาบอกว่าให้เราอ่านน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเป็นขีดอ่ะ อ่านน้ำหนักเป็นทั้งกิโลกรัมเป็นทั้งขีดนะคะ ก็จะได้เป็น ปลาปลาหนักเท่าไหร่ อ่าหนึ่งกิโลกรัมแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งกิโลกรัมแล้วเลยมากี่ขีดหนึ่งขีดก็จะเป็นหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งขีดนะคะแสดงว่าปลา หนักหนึ่งกิโลกรัม หนึ่งขีด หรือเราอาจจะบอกว่า ปลา หนักอ่ะหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีดนะคะทีนี้ขีดกับขีดมาบวกกันสิบบวกหนึ่งก็จะเป็นสิบเอ็ดขีดนะคะอ่ะ ต่อมาปูนะคะปูหนักเท่าไหร่อ่านี่เป็นหนึ่งกิโลกรัมแล้วนะคะหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีดนะคะอ่าทีนี้นับต่อไปอีกว่าเพิ่มมาอีกกี่ขีดก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากับอีกห้าขีดอันนี้ก็จะเป็นปูหนักหนึ่งกิโลกรัมห้าขีด หรือ ถ้าเราจะอ่านเป็นขีดอย่างเดียวเราก็เอาตัวที่มีหน่วยเป็นขีดนะคะมาบวกกันก็จะเป็นสิบบวกห้าเป็นสิบห้าเราก็จะได้ว่าหรือปู หนัก สิบห้าขีด ต่อมาส้มโอนะคะส้มโอหนักเท่าไหร่ส้มโอถึงหนึ่งกิโลกรัมนะคะแต่ว่าไม่ถึงสองกิโลกรัมอันนี้หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด เราก็นับต่อนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า หนึ่งกิโลกรัมกับอีกเก้าขีดนะคะ อ่าเราก็จะบอกได้ว่า ส้มโอ หนัก หนึ่งกิโลกรัมเก้าขีดหรือ หรืออะไรล่ะเราก็เอาตัวที่เป็นขีดมาบวกกันสิบบวกเก้าเป็นสิบเก้าเราก็จะได้ว่าหรือส้มโอ หนัก สิบเก้าขีด ต่อมาแตงโมแตงโมหนักเท่าไหร่คะ แตงโมหนักสองกิโลกรัมอ่ะ มันถึงหนึ่งกิโลกรัมใช่ไหมหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ สิบขีดดังนั้นสองกิโลกรัมก็จะเท่ากับ ยี่สิบขีดนะคะอ่ะก็จะได้ว่าแตงโมหนัก สอง กิโลกรัม หรือ แตงโม หนัก ยี่สิบขีดนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้มาต่อที่กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจเขาบอกว่าให้เราเขียนเข็มชี้น้ำหนักบนหน้าปัดตามน้ำหนักที่กำหนดอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเขาบอกว่าข้าวโพดหนักหกขีดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหกขีดอยู่ตรงไหนอ่ะเริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนต้องสังเกตเห็นได้ว่า ขีดที่มันเป็นขีดใหญ่ๆขีดเข้มๆตรงนี้นะคะอ่ะที่อยู่กึ่งกลางระหว่างศูนย์กับหนึ่งเนี่ยเป็นห้าขีดอ่ะห้าขีดนะคะ ทีนี้ข้าวโพดหนักหกขีด ห้านับต่อไปอีกหนึ่งก็จะเป็นหกจะเขียนเข็มชี้น้ำหนักนะคะ ไปชี้ที่ขีดที่หกนะคะอ่า ต่อมาข้อสอง ข้อสองปลาหนักเก้าขีด จากที่ครูบอกนะคะว่า ขีดที่มันเข้มๆที่อยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งนะคะ ก็คือขีดนี้นะคะ หนักเท่ากับห้าขีดนะคะ อันนี้คือ ห้าขีดอ่ะเมื่อเรารู้แล้วว่าห้าขีดอยู่ตรงไหน เราก็นับต่อไปให้ถึงเก้านะคะ ห้าแล้วก็ หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ เก้าขีดอยู่ตรงนี้ เราก็ ขีดเข็มชี้น้ำหนักนะคะ ไปหาขีดที่เก้านะคะ อ่ะ ต่อมาข้อสาม ข้อสามบอกว่าไก่หนักสิบหกขีด หรือหนึ่งกิโลกรัมหกขีด หนึ่งกิโลกรัมก็คือตรงนี้นะคะ อ่ะ แล้วเลยไปอีกหกขีด เลยมาถึงตรงนี้คือห้านะคะ ห้าแล้วก็หก ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ แสดงว่าเราก็ขีดเข็มชี้น้ำหนักนะคะ มาถึงตรง นี้นะคะ อ่ะ ก็คือตรงนี้สิบขีด แล้วก็บวกมาอีกหกขีดนะคะ ก็รวมกันเป็นสิบหกขีด หรือหนึ่งกิโลกรัมหกขีดนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อสี่ ฟักเขียวหนัก สิบสี่ขีด หรือหนึ่งกิโลกรัมสี่ขีด อ่ะหนึ่งกิโลกรัมก็อยู่ตรงนี้ และเลยมาอีกสี่ขีด เราก็นับต่อนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็เข็มชี้น้ำหนักมาหาขีดที่สิบสี่นะคะ เราก็จะได้หน้าปัดที่บอกว่าฟักเขียวหนักสิบสี่ขีดนะคะ อ่ะ ทีนี้ เราได้เรียนอะไรไปแล้วบ้างหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับน้ำหนักสิบขีด การบอกน้ำหนักของสิ่งของต่างๆ อาจบอกเป็นขีดหรือเป็นกิโลกรัมนะคะทีนี้เมื่อเราเรียนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดหก กันในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็จะพอไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ